คำว่า แพ้เป็นพระชนะเป็นมารนั้น หมายความว่าอย่างไรครับ ถ้าเกิดสงครามขึ้น เราจะถือว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารได้หรือไม่ครับ
คำว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารนั้นเป็นคำพังเพยไทยโบราณซึ่งมีความหมายไปในทางสอนใจเกี่ยวกับธรรมะทางศาสนา โดยให้ยึดถือธรรมเป็นหลัก อย่ายึดถือกิเลสเป็นที่ตั้ง อย่าหวังเอาชนะค้าคานกันด้วยกิเลส ด้วยการเพิ่มกิเลสเพิ่มความทุกข์ให้แก่ตัวเอง คำนี้ท่านใช้ในกรณีคนสองคนหรือคนฝ่ายทะเลาะกัน มีปากมีเสียงเถียงกัน ชิงดีชิงเด่นเอาชนะกัน เกือบถึงขั้นจะลงมือลงไม้กันแล้ว ท่านก็ให้สติฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งว่า ให้ข่มใจตนเองระงับความโกรธความเกลียด ความชิงดีชิงเด่นนั้น ด้วยการสงบจิตใจสงบวาจาเสีย ไม่ต่อล้อต่อเถียงก่อเรื่องก่อราวให้ยืดเยื้อยาวไปอีก โดยการยอมเป็นผู้แพ้เสียฝ่ายหนึ่งเรื่องก็จะจบลงได้ที่ว่าแพ้แล้วเป็นพระนั้นท่านเปรียบว่าผู้สามารถข่มกิเลสข่มโทสะ ข่มจิตใจตัวเองได้นั้น แม้จะเป็นฝ่ายที่ถูกชาวโลกเขาว่าเป็นผู้แพ้ แต่ความจริงแล้วเขาเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ เหมือนพระ เช่นพระพุทธเจ้าทรงยอมแพ้ต่อผู้รุกราน แต่ทรงชนะกิเลสทุกครั้ง และในที่สุดก็ทรงชนะจิตใจของผู้ชนะนั้นด้วย พูดอีกทีก็คือว่าผู้แพ้แม้จะแพ้ก็เพียงในส่วนนอก คือไม่ต้องสู้กับเขาอีก แต่ใจภายในนั้น ได้ชนะเด็ดขาด คือชนะจิตใจตัวเองได้แล้ว ซึ่งจิตใจของเรานี้เอาชนะได้ยากมิใช่เล่น ที่ว่าชนะเป็นมารก็มีความหมายตรงกันข้าม คือผู้ที่มุ่งแต่จะเอาชนะท่าเดียว ก็ย่อมจะเกิดกิเลสขึ้นเรื่อยๆ ดังจะเห็นได้จากตัวอย่างทั่วๆไป คนที่มุ่งจะเอาชนะค้าคานแม้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ด้วยไม่ยอมเป็นผู้แพ้ ต้องเสียเงินเสียทองเสียเวลาเสียเพื่อน เสียญาติพี่น้อง โดยหวงเพียงคำว่าชนะเท่านั้นเอง พี่น้องเป็นความกันก็เพื่อเอาชนะในกองมรดก สามีภรรยาทะเลาะกันก็เพียงเพื่อเอาชนะในฝีปากคารมกัน พ่อกับลูกแม่กับลูก ลูกกับพ่อแม่เป็นปากเสียงเถียงกัน ก็เพียงเพื่อเอาชนะค้าคานกัน อย่างนี้ก็มีให้เห็นบ่อยๆทั้งที่เมื่อชนะแล้วก็ไม่คุ้มกันกับที่ลงทุนลงแรง หรือคุ้มกับเวลาที่เสียไปเลย ถ้ายอมสงบปากสงบคำสงบใจ ควบคุมอารมณ์ข่มใจ ยอมแพ้เสียฝ่ายหนึ่ง เรื่องบ้านแตกสลายขาด เรื่องทะเลาะกัน เรื่องหย่าร้างกันก็คงไม่เกิดขึ้น ด้วยเหตุดังนี้ท่านจึงสอนให้ทุกฝ่ายยอมแพ้กันเสียบ้าง เพื่อให้ตัวเองเป็นพระ เพื่อสร้างพระเข้าไว้ในใจ พระในที่นี้คือ ธรรมะในทางศาสนา ซึ่งจะเป็นที่พึ่งทางใจ ให้ใจได้สัมผัสกับความสงบ ความสุข ไม่มีความฟุ้งซ่านรำคาญ หรือความทุกข์อันใด และสอนเพื่อให้ทุกคนมุ่งเอาชนะด้วยการเพิ่มมาร คือกิเลสและกองทุกข์ให้แก่ตัวเองขึ้น ทั้งนี้เพื่อให้คนสองคน คนสองฝ่าย หรือมนุษย์ทั้งมวล อยู่ด้วยกันอย่างมีสันติ มีเมตตา ปรารถนาดีต่อกัน และให้อภัยกันและกันได้ สร้างมารไว้ในตัว ก็มีแต่ทุกข์กายทุกข์ใจ สร้างพระไว้ในตัว ก็มีแต่เย็นกายเย็นใจในที่ทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อ ในคำถามที่ว่าเมื่อเกิดสงครามขึ้น เราจะถือว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารได้หรือไม่นั้น ข้อความนี้ไม่ได้กินความกว้างถึงขนาดนั้นกระมัง เพราะในสงครามใหญ่ๆชนิดกินบ้านกินเมืองกัน ต่างก็ไม่ได้มุ่งที่จะเป็นพระด้วยกันทั้งสองฝ่าย แต่เป็นเรื่องของการก่อเวรจองกรรม เป็นเรื่องการพอกพูนกิเลสกองทุกข์แก่กันและกันอย่างเดียว ในการทำสงครามแบบนี้ ท่านมีคำสอนไว้เตือนใจว่า ผู้แพ้ย่อมเป็นทุกข์ ผู้ชนะย่อมก่อเวร ฟังดูแล้วก็ไม่ได้รับผลดีทั้งสองฝ่าย เหมือนกับสาดน้ำสาดโคลนรดกัน ย่อมจะเปียกเปลอะไปด้วยกันทั้งคู่ แต่จะมากน้อยกว่ากันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ในภาวะสงครามทหารผู้ไปรบจะมัวถือคติแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร หาสมควรไม่ หากถืออย่างนี้ย่อมจะมีความผิด คือผิดระเบียบวินัย และผิดหน้าที่ของตน เพราะทหารในสงครามนั้น และมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัด แม้จะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม แม้จะรู้ว่าการก่อทุกข์ก่อเวรจองกรรมกันก็ตาม ก็ต้องทำไปตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เป็นการเสียสละอย่างสูง น่านิยมนับถืออยู่ ก็เอาเป็นว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารนั้น กินความหมายแคบๆง่ายๆในสังคมน้อยๆ เช่นเพื่อนกับเพื่อน สามีกับภรรยา พี่กับน้อง นายกับลูกจ้าง เท่านั้นก็น่าจะเพียงพอแล้ว เพราะคนเราลงได้บังคับใจตัวเองให้เป็นผู้แพ้เสียบ้างได้แล้ว อะไรอะไรก็ดีขึ้นมาเอง ก็ที่มันวุ่นวายกันอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะเหตุไม่เคยแพ้เป็น และมุ่งเอาชนะอย่างเดียวไม่ใช่หรือ